สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีตอนหับขาซุยซองดีมซาลาหนึ่งแปดคือเก่าสบายดีพี่น้องเอฟซี FC, ทุกคนนะสบายดีพี่น้องสัจืพดพักล่างหิมตาวายพี่น้องวันนี้ดีมสีผ้าสัจืดไปอันลงพญามอไปห้องหมอพี่น้องไปโรงพยาบาลสีไปห้องบะสีไปห้องหมอเมืองนะพี่น้องบ่ไปบ่ได้ไปห้องหมอแข็งสีเอาแบบเอาสามโนขวัวไปนะ หัวละเนี่ยเลยโอ้หคันหัวจืดละดูว่าละเอียดจีว่าจำได้เนาะมันบ่มีตีนผมเนี่ยเนาะผมผมมันโป่งม,มันแล้วเออรายกาอันเอาสมนโน้กูว่ไปเยือนบ่เจอดชิบหาพันว่ะชิบหาพันประมาณเท่าไหร่วะสามชิบหาทเนาั้นเจอดประมาณน่ะประมาณมนี่เลยพี่น้องสามชิบประมาณถาเลสเงินกันแหลกแต่เนาะชิบผาเพิ่นไปเพิ่นเป็นแม่เจอดบอกเอฟสีนะคือเตีน<บ>ตาไว้จะเป็นเเป็นตุ้มในตาพี่น้องแล้วก็เป็นน้ำน้อง คลายว่าเป็นพีเลยไม่นอมันไม่เป็นคน <c oughs> เป็นคนออกมาอันตะกี้ดิมมาดิมเคยเป็นแต่ว่าบีบออกมันกระเส้าอันนี้ของฉันจืดนะมันเป็นแบบมันเหลือหลังมันเป็นประมาณเป็นไปนเรื่อยๆประมาณปีหนึ่งเราไปเจอปีกลายเมื่อจะพาไปซือ้อโทรศัพท์เลยนม่น,นะ,ะประมาณปีปปหนึ่งปีปลายเลยพี่น้องแล้วมันบอดเร้าเนาะยานว่าจะนอยป้าไว้นานถึงนะยานตาบอดนะพี่น้องไปสินเนี่ยมาเห็นผู้บ่าวเมื่อนี้กระชิพผ้าไปห้องง้อค่ะนะพี่น้อง ไปเลยสิพาไปเลาะเบิ้งแถวบรรยากาศแถ่น่ะน้ะพี่น้องชักจืดนะเพิ่นตกใจอันนี้ดิบอกว่าข้าจะอันบ่ต้องตกใจมันเป็นพาตัดเนาะข้าจะไปหาข้าจะเบิ้งก่อนว่ามันเป็นเพียงกระแทกจงังไนมันสิเฮ็ดใหต้ตาอักเสบ,บสิก็เกิดแห้งอันนี้ตาบอกว่าน,น้พี่น้องข้าสิพาต้องมอกันพี่น้อง,าางอื้อาจารย์พี่กายน่ายังซทำหนี่เพียงนีให้พี่กายน่นตอนตอนทำอะไรอะไรอย่างรพรมชีดแดงเนาะ เอฟซีบาเบิรเต่บอปันท่องยนงหน่อย,นอยจนหอดอันเป็นบาวเป็เจนจยงงานจนสาวดีมสิได้อัน,นอ,ะะอันเนาะไผ่มาจ้าสูงแ่ลพี่นอะส้วมเกไป,อก,ปอกชิบสี่ปีเนาะขาสาวป,ปียันสูงห้ามตไปเป็นนักกีฬาวอลเลยบบอลต๊ะบ <c oughs> สายตขัว <c oughs> ไอ้ไม่เลี้ยงก็โต๊ะกและโต๊ะขมือ็บสายตีขัว <c oughs> พี่น้องอันฮับสมารก์กน้องสะพายเด้ออันสโลกแกนพ่นะ <c oughs> ผมสันนามุ่นยิ้มหวานตาสูงแม่จำได้น้องชายได้หวาน <c oughs> อยา<ส>่างน้องชายคล้ายสโลกแนโลกแนอันเนี้ย,นนยกินอามาโลดอตะเวียดนะบอกอาอมาเลยว้าสโลกแกนสบายดีแม่ดีซีเ <c oughs> อาไว้ให้ดิวันนีเหยียน,บน,น,ยนจบหอนหมอไดเ้เนาะ มาเจ็ดตอนนี้ฮักกันอยู่ห้องมอดซีแล้วพี่น้องบอสคานิสาคานิสาบอปานพันเทียนอยู่ห้องมอดซีแล้วพี่น้องมอดซีแหละคือห้องมอดหามาโฮกมาเจ็ดอีกสามปีครับจบแล้วก็ไปอันเห็นงานน้ำไอ้ผู้หวังเลยมอดีเออเป็นรุริยางค์โมได้เราในสามสิหญ่เลยสันกับไปเป็นนักกีฬาทีมชาติน่ะ นักกีฬาพี่ออันตอนนั้นผ่นว่าปีที่แล้วเด้อของมาหนึ่งครัของมาสามผ่นว่ามักเตะบ้านปีนี้ว่าพากันไปเตะโต้ปีหน้าจี๊ดไปเลยเลยบ้านเขาสร้างอะรนี่มันเดือดเปียอืมเตะขั้นเตะแบบจริงแบบจ้างใครเนาะประมานเตะแบบอันเป็นนักกีฬาทีมสาธิตกระจาะเขายูพ่ให้แม่ว่าโอ้ยลูกขอลูกล้านขอเด้อน้ำม้วนเขาไปน่นนี่เฮ้ยโอ้เขาไม่ โ้ทำไมปลามันยี่หูแท้ยี่หูเนี่ยทำไมแลนโดดดตรง <Hey. S 1> เอ้ยดวดไปแล้งหัวนะจ๊ะ <Hey. S 1> มีหมากระ <Hey. S 1> ทุนอันหนึ่งเมื่อวานนี้มาพาแลนด์โ <c oughs> ย่ห้องไปโต๊ะอันนั้นใช่มัน้น <c oughs> <c oughs> พี่น้องตอนนี้ห่ากัเดินทางมาหอดเลยเนาะจ้าพี่น้องสติลพันธ์นเสาสมโนควัวกันก่อนสมโนควัวมาหออแลวเนาะทานนัง่งคันทะรี่ทานนัง่งคันอันนี้ก็สิเป็นทางเขาพี่น้องกรุณาเปิดเกิบนี่นาอพี่น้องตอนนี้ห่ากัไดเอาสมโนควัวไปยืนเลยกะใจเงินจับบัตรคิวเรียบร้อยแนละ้วไดคิวที่เก่าแล้วก็ไดบัตรอันนี้มาเนาะ เสียงเงินชิบหาพันกีบนะจ๊ะอันนี้กะชีเป็นบอลห้าชีวายืนเอกาสารแล้วกระจายเงินนะจ๊ะกระจับบัตรคิวผ่ากวดไปท,ที่เก่านะจ๊ะตาตาตอนนี้น้องจืนกำลังเข้าไปห้องกวดนี่นะพี่น้องหลังจากไปห้องกวดแล้วก็ชิมาเอายาเนาะเ,เอาเอกาสารแล้วก็มาเงินเอายาพี่น้องน้องจืนอนันยิ้พามาเอายานั่นเลยกะ ชีดจอเนาะเพราะว่ามันเป็นผมหอนองจอตาค่ะชีปิดตาไวใช่ปะน้พี่น้องหลังจากไปเอายามาแล้วพี่น้องสตินกิดขาวหองอีกเทือนหนึ่งนาะเพื่อไปทำการจอเอาที่ว่ามันีเป็นพีบเอาเลยยิยังไหลอยู่ในตาเพาะพี่น้อง

พี่น ah ้องข้ามเงอแวะสะจื <pt it anki> ่อผ้าแวะแตกเงินเนาะคันหนึ่งเตยจะเจอน้าเพื่อน้วีเซนกับที่สองกับที่สามก3บีสามีเซนกับทีสามพี่น้องเง็น

แค่เจว่าข้าไปแบบเข้าฟ้าเวลาไหวมันโดนโผล่เนาะถามเนห้าไปาตอนที่ว่าตอนที่เ้าเป็นแหลกๆน่เป็นตุเป็นตุ้มเดี่ยวป่ะจ๊ะตุ้มเดี่ยวข้างนี่เอ้ามันใหญ่ไหมเปล่ยนเมื่อเชข้างมันเปลี่ยนกันเป็นตัวนี้ตัวเวะมันแบบตัวนี้แบบไปเห็นเื่องน่านพี่น้องบันี้เวลาประมาณสี่ตัวเนาะมันขึ้นขาจะบอกว่าไปคี่สีเมนพีบบเนียเขาจะบอกไว้ละ ก็จะแบบว่ามาันเป็นเสือก็จะว่ามันเป็นหัวมันเป็นหัวกับเสืแดงว่าเป็นไข่พีห้มนองเหรอพี่น้องสามพีสามหัวโจหางเดียวสามหัวกระโดดแหงเลยเนาะ <c oughs> มืเฮ้อตาเดียวถ้าเอาเปี๊ยกี่ข้าวหนึ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าดิมถ้านเลยกินข้าวสาวกินข้าวต้มไปน้อยเนาะจะบโบเวกินเผ <c oughs> ือกะไม่คิดเฮิร์มโตตัวกระยาตัวกระยาอันนี้ห่านำได้เถอะนะห่าน้าเสีย่างไรเถนะนะก็จะไปใายข้าวลำพี่เราไว้เนาะ บ้อิ้าจ่ออนนี้สิเชอันนี้เไปแบกเราไปกินได้ัเค็มก่อนเออเมื่อเมื่อแบกินเพื่อกันสเค็มต่อใช่ไหมเนาเอาอันนี้มาไปกินเทียงสัจืดหายยบไทรเยนเนอะข้าจ่ใบไทรเยืะนหพี่น้องมันปวดเด็บขาาจ้อเอาขวดเลยข้าจ่เทียเอาเค็มห้่เคมแทงแลวก็ขวดพอบใช้ยมื่นมันจะไม่ได้พ่ออืใขวดผกออกเจ็บบนนแล้วจนห ออกมาน้าตาไหลโย่เนาะเขาจะไปไปสยาเหมือนเด็กพี่น้นองเขาจะใส่เด็กเขาจะเอาเค็มแทงนะกับควัดทัวมันขืนเนาะเขาจะเอามีรบาบไปเนาะก่อนออมาเลยออกมา,า,าเลยาตยาแล้วเนาะก่อนเทนมดเด็กพี่น้องอาการเขาข่าวก็ใชประมาณนี้แล้วแหละหายเบิ่งายากินน้ำกับเจยหยดเด็กสบายๆกินกับเปียกพี่น้องนะนงนะจะสงสารสาวงจะสงสารน้องสาวข่อย แต่ก่อนยัไข่รที่ว่าห้าไปจอน่ดจินต์สันให้สีล่ามไปทัวกลายเป็นนั่นเขาให้น่วยตาไม่าอกว่านั่นบอกไปจอมันสีเหลืองล่างเป็นไปเลยๆเป็นสาดหรือเป็นไม้เป็นมะเร็งในตาเช็ดแล้วเป็นมะเร็งในตาเป็นอะไรตาห้องสีเนี่ยมาเห็นบ่สงชิ้นเงี้ยมาเห็นแล้วว่ะมีแต่เนี้ยโฮมนะพี่น้องโอ้ยอย่ากินนะท่านแบบเบิร์ดจะกินใหญ่เลยอะ ในบองคนเขาก็ากินแล้วสามเดืค่ะแต่บา,างคนมันแจ้ทางในมันลออ้เ่ จะก็บอกอยู่ว่าถ้าเกินงูไปลี่ยใจเงินตื่นแต่ว่ามันไม่ได้เกินเออถ้าถ้าอันยังเล่นนะถ่ายตัดแว่นใส่ยังเล่นเลิศเล่นเล่นตายยังอ่ะแหมนะเสี่ยันตัดอันหลอกตาแอเสียแต่ว่าอันก็จืดก็ดาก็จืดาไหมฮะคอยเจ้าหน้าวยกจือ ถ้าจืพม่นจะเป็นรถแล้เปนองดิซิขับฟันใหม่ไม่เหเรื่อกันถ้าเค็มจะ่านขับปาร์ตบบเขาปารข้าปาดอะไปรอเมืองสวรรค์กับมากินกบเปียกาหาชอบเค็มคือเก่ามากินอยู่เชนกับ่าคือหวานเห่านะดมยาด,ดมลเลยนะหอนหอนสดนหอนหอนวกีแหลวอกอู ขนาดไม่ทูยังพีดคูเออคนไม่สีว่าพีดกันแล้วนะฝั่ายแม่นมีิีบนนีขีไปแล้วนะมือมีด้วยก็มีนะคะมีได้เคร่อไปจ่อพีออกมีสนี้ไปเ

ฮะเป็นอะไรด่สกินหล่อนเดบบยมางฟูแบวมาตงฟูกินแบบธรรมชาติฟูเยค่นก้นหุดม่้เนานันกาแฟเนืออ้ยน้ำกันใส่บวงชองบวงกินสะจืดเมื่อเลยพี่น้องพี่น้องตอนนี้ห้ากัมาฮวเผือกเลยนะจบุญไม่ฮอัดเือนจตหมู่เออมงนี้นแม่มาก็เลยอันไปแวะซื้ออาหารอยู่พี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ม่รู้มีเต่าอลไรเนาะคนนึงเต่าเอทีต้องหาพัานหาสิบบาทเลยนะอู้หนาวจา้าทรายหายหรือเปล่าท่านกินได้อยู่ประมาณเดือนหนึ่งแต่เดือนหนึ่งไปสิหอรหรือว่าข้ามกินไล่แต่ว่าลูกดินนะมันกินไะล่เนาะกินไล่ขี่ไล่แต่ก็แวะซื้อตอนแรกว่าสิอันซื้อนี่มากินขานะ้าวเนาะหางงูเนาะงูอีกแล้ว <c oughs> หางงูเ <c oughs> จ้ามันขื่อยังไงคือ,อนะ่อในตับหมอน ม้มหมี่เลยกับเสืออันอันยังวะอันนี้ซื้อเยังสอห้างโมแต่ก็ชอบจืดวาอยากกินอันขับเปียกร้อดเนาะก็เลยแวะเพื่อเค็มอีกไปหลอดสวรรค์กับไม่กินอยู่บ้านเท่ากันยูใสอีกกับบุ้คือบ้านเฮาเลยพากันแวะซื้อปาาอ้าวไม่ใช่เรื่องไม่แต่อยากกินขับเปียกไปซื้ออันเด้อยันเอืดซื้อมาอยันเดีินทาอยันมันนี่กับผ้าชอบจืดไปห้องมอตาพี่น้องห้องมอเมืองเอาสมโนนุขวไปนะเสียเงินชิบหาพันเกียบ เจว่าข้องชัดเจนนะอยู่ในแบบม,แบบมันอยู่ในอันนี้มันเป็นข้องโครงการเนี่ยเด็กพี่น้องสําหรับทีวาไฟเนะาะถาอ่มจะไมร้ัวไปเดียวนะคะมันงืัดนะลักษาะคล้ายๆว่าเป็นพีเนี่หลยเป็นมาประมาณตีปลายเนี่ยกรแเลงนเศร้าครางนี้แตบบ่คืนครั้งนี้อะไแบบว่าขวนบอกเงามันบอกานะไปแล้วอันหมะว่าได้โจ้เนะนะาะจ้แล้วกับไปเยินเอายา,ายามาแล้วแพจะโจ้จาหายต่ว่ามันอยู่ในยังอยู่ในงบอยู่บอกเกินสนะิ้าพันกีเนาะถามันไซเล่น เล่นแล้วก็ตัดแหวนหลอกตอกหลอกตานะ่ะก็ต้องไปเสียเงินอีกนะเนาะเสียงเงินเพิ่อแต่ว่าของเัียเงินนะจอยคือจอยเหล่าบีบบีพวัวท่านออกพี่น้องตามบัวผัวเป็นมาปีกว,<อ>าาว่าเท้าเท้าห้าบัไปเนี่ยมันก็ชิบบางคนนะเป็นหัวหาพวคัวในตาเนแีแคมตาเงายบทอดละมานเนาะแล้วเาเพาเป็นอันพีคีซี่คยเป็นอยู่อ่าบรนะิบบิ้นคอมอย่างเงี้ยเลยเป็นทัน<ว>ดทัดนะเป็นเป็นปวดท่นะพี่น้อง ขาเจากใหายายอดตายาแก้ปวดแล้วก็ยาแก้อักเสบมากินเนาะยอตาแล้วขาเจวกะจ่อข้าเจ้าอันเนี้ยขอบไว้นนพี่นอ้องหยอดถูกช่องชมงคลินี้กระพาสะจิตไปแล้วพี่น,อนอ้องน้ะเป็นอะไประชสบายกรพา่าไปไปห้องนมอทํา,า้ก็มิซมิแล้วพี่นอ้องเบียร์ข้างบนนี่เานาะคลิมีกระพ่ายซมิได้พี่นอ้องเด้อเจอกันใหม่ขีหนาเดอ้อสะจิตอันว่าบรย,ยาเหมืนนะจะหายออกมาเนดะ้ แต่วันปวดนะราะในแขีมตาเนาะขนาดถ้าเป็นเดบคนตาแทนงนสิจะเนยปวดแล้วเนี่ยพี่อวัะมีเด้อพี่น้องใคด,ดีเกิดยังงสีขาปานไหนเมเหลืองอ่าแขกอะ้อ,ะอเปาปาดเสียอยู่ไมเจจ้กินกับเปียกกบไปซื้อไอเด้อหาซื้อมาเริ่มซื้ออื่นขปานาปานะเอาแปา้งก็ไปเตย กับเขาปะบากิีก็จะเอามันนะมเน่ะอย่างเตียวเขาจะบ่หู้่น่ะว่าสืมาเนลืองเสือกสีเลืองชิ่นสี้สเ,สสเดียวออดิมซื้อหามาแต่นเนื้โซทอน